อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
ณโรงเรียนซูซูเดิน
ตั้งแต่ครูสอนมาสิบปี นี่เป็นครั้งแรกที่มีนักเรียนที่โง่ชิบหายขนาดนี้ ถามจริงกะอีแค่โจทย์เลขง่ายๆอย่าง sine cos tan cosec sec cot มันยากขนาดนั้นเลยหรือไง
เออการเรียนเลขมันจำเป็นจริงๆเหรอครับอาจารย์คือโลกใบนี้มันมีเครื่องคิดเลขถูกคิดค้นขึ้นมาแล้วนะ
ข้อแก้ตัวของคนโง่
บอกเลยว่าการอยู่โรงเรียนนี้น่ะมันยากมากยิ่งคนอ่อนแอและโง่แบบผมด้วยบางทีเราอาจจะมีชีวิตรอดไปไม่ถึงม.ปลายด้วยซ้ำมั้งปะโถเอ้ยขอแค่เพียงขอแค่เพียง ขอแค่เพียงถ้าเรามีตูดที่แข็งแกร่งแบบไอ้หมอนั่นน่ะนักโดนตีตูดในตำนาน
อยากมีตูดที่แข็งแกร่งเหมือนกูอย่างนั้นเหรอ
แม่งเอ้ยนี่มึงอ่านใจกูออกด้วยงั้นเหรอเนี่ยไดได้โปรดรับกูเป็นศิษย์ด้วยเถอะครับพี่แว่น
ไม่มีตูดไหนที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่แรกหรอกนะ
เอ๋
ถ้าเปรียบกับเกม Ragnarok X Next Generation ตูดมึงมันก็แค่โนวิดส่วนตูดกูก็เหมือนคลาสสามที่เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ๆแต่กว่าจะขึ้นคลาสสามได้ก็ต้องผ่านความยากลำบากมาสักก่อนแต่เราก็จะโหดขึ้นเยอะมากๆว่ายังไงมึงอยากจะเปลี่ยนคลาสไหมล่ะไอ้แต้ม
เอออยากอยากสิครับ
จัดไป ที่นี่แหละที่ที่จะเปลี่ยนตูดของมึงให้กลายเป็นตูดที่แข็งแกร่งขึ้น
ทำยังไงเหรอเออ
มึงรู้ไหมมนุษย์เราจะสามารถกระโดดข้ามต้นไม้ที่มีความสูงร่วมหนึ่งร้อยเมตรได้ยังไง
ไม่รู้ไม่รู้
เราจะต้องฝึกกระโดดตั้งแต่ต้นไม้มันยังเล็กๆกระโดดทุกวันห้ามหยุดห้ามพักร่างกายเราก็จะชินกับต้นไม้ที่ค่อยๆโตอย่างช้าๆไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีเราก็สามารถกระโดดข้ามต้นไม้ที่มีความสูงร่วมหนึ่งร้อยเมตรได้แล้วยังไงล่ะ การโดนตีตูดก็เช่นกันมึงจะต้องค่อยๆสัมผัสกับไม้กากาก damage น้อยๆให้ชินซะก่อนจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับความแรงขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้ตูดของมึงชินกับการโดนตีในที่สุด
เออแล้วความแรงของไม้เรียวอาจารย์สมศรีนี่มันอยู่ระดับไหนกันน่ะเออ
<laughs> ถามดีๆนี่ <laughs> ความแรงของไม้เรียวอาจารย์สมศรีก็เหมือนกับ damage ของบอสใหม่ใน dungeon level หนึ่งร้อย Clock Tower ในเกม Ragnarok X Next Generation ยังไงล่ะ ส่วนตูดของมึงตอนนี้โดนโปลิ่งเลเวลหนึ่งตีมึงยังตายเลยโคตรกาก
อะเอ๋แบบบ้าน่ะ
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้สองเดือนเฮ้ย ตูดของมึงจะต้องทนต่อการโดนตีทุกรูปแบบที่มีบนโลกใบนี้
เออ
หันตูดมา
เออ กูกลับบ้านตอนนี้ทันปะวะ
ไม่ อดทนอีก ตูดยังนิ่มอยู่เลย เหลืออีกสองหมื่นครั้ง ตูดแข็งขึ้นแล้วนี่มึงยังแข็งได้มากกว่านี้ใกล้แล้วจะเสร็จแล้ว
สองเดือนผ่านไป
น่ะนี่มันเป็นไปได้จริงๆเหรอเนี่ยแม้แต่ไม้เรียวผสมไวเบเนียมเข้มข้นยังแตกออกเมื่อสัมผัสกับตูดไอ้แต้มตอนนี้อย่างนั้นเหรอหลายกาด
เฮ้ย เฮ้ยไอแว่นมึงว่าตูดของกูพร้อมยังวะ
<laughs> ในโลกใบนี้มีแต่ตูดของกูเท่านั้นแหละที่ทน damage ของอาจารย์สมศรีได้ แต่ถ้าว่าเรื่องของเรื่องก็คือตูดของมึงตอนนี้แข็งแกร่งกว่าตูดกูไปแล้วว่ะ มึงจงไปโดนอาจารย์สมศรีตีซะตูดของมึงพร้อมแล้ว อะอะ
สวัสดีครับอาจารย์สมศรี
โอ้โหสีหน้ามั่นใจขนาดนี้มีการบ้านมาส่งแล้วล่ะสิ
ไม่มีครับ
อ้าว <laughs> ไอ้แต้มแกมันคือคนที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ตอนนี้แกก็เหมือนกับ sniper ที่เปลี่ยนเป็น ranger เหมือน High Wizard ที่เปลี่ยนเป็น warlock เหมือน High Priest ที่เปลี่ยนเป็น Archbishop เหมือน Lord Knight ที่เป็น Rune Knight เหมือน Assassin Cross ที่เป็น Guillotine Cross เหมือน Whitesmith ที่เป็น Mechanic ในเกม Ragnarok X Next Generation หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือ มึงแข็งแกร่งขึ้นแล้วยังไงล่ะไอ้แต้ม โอ้โหโดนตีจนต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลสามวันสามคืนครั้งนั้นมันไม่ทำให้แกขยันขึ้นเลยงั้นสินะเด็กชายแต้มทำไมไม่ทำการบ้านมา
เฮ้ยโตขึ้นผมจะเป็นสตรีมเมอร์ทำไมผมจะต้องมาท่องจำทำการบ้านหาค่าทรายอายกกำลังสองด้วยผมเกลียดคณิตศาสตร์ที่สุดตีผมมาเลยครับอาจารย์
ได้งั้นแบมือมาซะ
ฮะ บะ บะแบมือทำไม ฮะแบทำไม ทำไมไม่ตีตูด
อืมรู้งี้ให้มันฝึกความแข็งแกร่งของมือด้วยก็ดีแฮะแต่ก็ช่างมันเถอะเล่นเกม Ragnarok X Next Generation ต่อดีกว่าแฮะเพราะตอนนี้เกม Ragnarok X Next Generation มีอัปเดต patch ใหม่เพิ่มคลาสสามของทุกสายอาชีพ Ranger Master แห่งการยิงธนูระยะไกลและมาพร้อมกับดักมหาภัยใครโดนก็ต้องบอกเลยว่าอันตราย Warlock สุดยอดจอมขมังเวทสารพัดธาตุที่ทำเอาศัตรูปวดขมับตับแตกทุกครั้งที่เจอ อาร์ชบิชอปสุดยอด support ตลอดกาล heal เพื่อนก็ได้ชุบทั้งตี้ก็มี ใครๆก็ต้องการให้มาอยู่ในทีม ลูนไนท์อัศวินผู้น่าเกรงขามไม่ขี่ไก่แล้ว ปัจจุบันขับมังกรแว้นพร้อมประจันหน้าบวกกับศัตรูทุกคน กิโยตินครอส เจ้าแห่งการลอบสังหารและยาพิษ สามารถปิดชีพศัตรูทุกคนจากเงามืดก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว แมคคานิกขี่หุ่นตบทุกตัวไม่พูดเยอะละกันอันนี้แค่เห็นก็โคตรเท่ ใครที่มี job level ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ก็ไปรับ quest ที่แผนที่ Glass Helm Churchyard ได้เลย นอกจากนี้ยังมี dungeon ใหม่เลเวล หนึ่งร้อย Clock Tower ในแผนที่เมือง Aldebaran แถมยังมีการฉลองมาถึงของอาชีพคลาสสาม สามารถให้เราเข้าไปลุ้นรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม Pro Max บัตรเลเซอร์โบนัสโก มูลค่ากว่า สามพัน บาท รวมไปถึงการ์ดสุด rare สัตว์ขี่หายากและอื่นๆอีกเพียบ ไม่เล่นตอนนี้และจะไปเล่นตอนไหนล่ะ ถามจริง โหลดเลย Ragnarok X Next Generation
ดูการ์ตูนจบก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราช่องแต้มเซนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงทุกวันเสาร์ลง YouTube สิบโมงเช้าส่วน Facebook เราลงทุก ห้าโมงเย็น สะกด T A M Z E N แต้มเซน
New life is something like a dream.